Wil je koffie, schat? Hè? Ja, geef maar beker alsjeblieft. Ja, oké.
Ik heb nog, denk ik.
Heb je nog? Oh. รินกาแฟก่อน มาค่ะ นั่งกันดื่มกาแฟนำกัน แดดกำลังออก อากาศดีขนาดเลย สดชื่นขนาดค่ะ มื้อนี้น่ะไปเยี่ยมผู้เฒ่าค่ะ เพิ่นย้ายบ้าน ไปอยู่บ้านคนแก่ ได้ 2 อาทิตย์แล้วล่ะค่ะ มื้อนี้มีเวลาแล้วนะ แวะไปหาเพิ่นจักหน่อย ครอบครัวเพิ่นย้ายออกไปเนาะค่ะเนาะ เพิ่นอยู่คนเดียวบ่ได้ละ <coughs> เป็นไปตามมันกาลเวลาเนาะค่ะเนาะ รู้จักกันมา 30 กว่าปีแล้วเด้อค่ะ เมียเพิ่นก็ตายไปนะ 3 ปีละ ก็บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะ อายุมากขึ้นก็ ความคิดดูแลตัวเองก็บ่สมบูรณ์ว่างั้นเถอะปะ ก็ต้องมีคนซ่อยเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ลูกเต้าเพิ่นทำงานหมดว่างั้นเถอะปะ มันก็เลยก็ต้องย้ายผู้เฒ่าไปหาศูนย์ที่ว่าคนเพิ่นดูแลเฮอว่างั้นเถอะ มื้อนี้เถอะเอ้ยก็นะแวะไปหาจักชั่วโมงครึ่ง 45 นาที ชั่วโมงหนึ่งเนี่ยค่ะ เพราะว่าอยู่เหิงก็บ่ได้เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าอยู่เหิงไปเพิ่นก็บ่รับรู้ว่างั้นเถอะปะ จ้ะ ดูแลสุขภาพค่ะเพื่อนๆ กันทุกคนเลย หมดแล้วค่ะ ให้เพื่อนๆมีแต่ความโชคดีเนาะค่ะเนาะ ทุกคนเลย สวัสดีค่ะ